ครับตัวแทนรับ
ครับหนึ่งสองสามครับ
ครับหนึ่งสองสามครับ
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมฮะ ครับผม
เดฟฟอร์อะไรไม่เดี๋ยวดูชื่องานก่อน
พี่จบไง
เอาไม่ใกล้ๆปากเลยนะลูก
ครับ ใกล้ใกล้ ครับผม โอเคไหมพี่
เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ดึงเสียง
โอเค
ห้าสี่สาม อ่ะก่อนอื่นให้ทั้งคู่แนะนำตัวหน่อยครับ
ส
ครับผม
อ่า
อ่าพี่ก่อนเลยครับ
โอเคสวัสดีครับผมแตงครับจาก Seven Day Before Valentine ครับผม
สวัสดีครับผมเจดครับจาก Seven Day Before Valentine ครับผม
เอ่ออ้าวสำหรับการมาร่วมงานในวันนี้ครับ Deep for Life ครับเป็นยังไงบ้างให้ทุกวันเป็นวันแห่งรักรักษาความสุขของเราครับ
ว่าไม่ไม่
ผมไม่ได้ยินคำถามอะครับ
อ่าพูดถึงงานในวันนี้พูดถึงงานในวันนี้หน่อยมาร่วมงาน
อ๋ อ
อ๋อ
วันความรักวาเลนไทน์
วันนี้ก็เราก็มาร่วมกิจกรรมเนอะ
ใช่ครับผมเรื่องเกี่ยวกับให้มอบความรักครับผ่มไม่ว่าสำหรับผมนะครับความรักอะคือสิ่งที่มันบริสุทธิ์
มอบความรัก ใช ใช่
ทุกคนควรได้เท่าเทียมกันเหมือนกันครับ
ใช่ ก็มาแบ่งปันความรักให้ทั้งแบบทั้งแฟนคลับแล้วก็คนที่มาในงานวันนี้ในงานวาเลนไทน์ครับผม
ใช่ครับผม
สำหรับงานในวันนี้เป็นไงแบบจัดแบบว่าเป็น feel แบบ
สนุกครับ
วาเลนไทน์หวาน
วาเลนไทน์ครับก็มาร่วมกิจกรรมครับแล้วก็ได้มาช่วยเอ่อน้องๆด้วยครับผม
ๆเออ
ใช่ครับผม
ครับ
เออกิจกรรมของเรามีอะไรบ้างครับวันนี้
จริงๆวันนี้ก็จะมีนักแสดงในซีรีส์ร่วมร้องเพลงครับแล้วก็อาจจะมีแบบตอบคำถามร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับนิดหน่อยครับ
ใช่ครับผม
ครับเออยังได้ทำบุญได้อันนี้ด้วยกัน
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
เออกิจกิจกรรมคำว่านิยามของความรักของของทั้งคู่เป็นไงบ้างครับ
นิยามเหรอครับงั้นผมเริ่ม
นิยามความรัก
อ่าได้
ก่อนนะ
เออ
อ่ะ อ๋อโอเคครับสำหรับผมนะคือความรักอะผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์รักก็คือรักครับผมก็เหมือนที่พี่ที่เขาร้องเพลงอยู่เมื่อกี้ครับมันมีอยู่คำหนึ่งว่ารักไม่มีเงื่อนไขครับผมผมว่าคำนี้มันใช่ครับ
อืม ใช่ครับก็สำหรับผมก็รู้สึกว่าจริงๆ ความรักเนี่ยจริงๆเราให้ได้ทุกวันเนอะแต่วันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับวาเลนไทน์แล้วก็ในทุกๆความรักครับจริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากอยู่แล้วทุกอย่างมันอยู่ที่ความรู้สึกแล้ว ก็ความจริงใจที่ให้ต่อกันครับผม
นะ ใช่ครับ
อย่างอย่างงานในวันนี้มันเกี่ยวกับแบบว่าผู้ที่แบบด้อยโอกาสอะไรอย่างนี้ด้วยเรามองความรักกับผู้ที่แบบด้อยโอกาสอะไรยังไงบ้างครับว่าเราอยากไปเติมเต็มอะไรให้เขายังไงบ้าง
ครับ จริงๆผมว่า เอ่อ เราชี้ทุกคนให้มันเท่าเทียมกันโดยที่ไม่ให้มีความว่าด้อยโอกาสหรือว่าเอ่อ เรื่องอะไรพวกเนี้ยมามาเป็นเรื่องตรงกลางให้มันแบบขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่า
ใช่สำหรับผมนะครับผมมองผมมองว่าไม่ใช่ด้อยโอกาสครับผม
อืม
เท่าเทียมกันครับแล้วผมก็เชื่อว่าสังคมไทยให้สิ่งสำคัญในด้านนี้
อืม
ทุกคนเท่าเทียมกันเหมือนกันครับ
เพราะมันเปิดกว้างแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ ใช่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เปิดกว้างแล้วครับจริงๆก็
ใช่ครับผม
จริงๆเขาไม่มีนิยามด้วยครับในสำหรับแบบความรู้สึกผมนะเรื่องความรักอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับผม
อ่าอยากให้แบบเป็นตัวแทนฝากนะครับกิจกรรมนี้ ใครมีอะไรครับ
เออ
โอเคฝาก
ขอคำถามอีกรอบนึงครับ
ฝากฝากฝากหน่อยครับกิจกรรมดีๆแบบนี้ฝาก
ก็ขอฝากกิจกรรม DEP for Love ด้วยนะครับ ก็เอ่อ
มาส่งมอบให้ความรักกับทุกๆค่นนะครับผมอยากให้ความรักของทุกๆคนเท่าเทียมกันครับ
ใช ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะซีรีส์ของเราเนาะพอมันเพิ่งจบไป
อ๋อลืมฝากซีรีส์ตัวเอง
<laughs> ซีรีส์ของเราก็เพิ่งจะจบไปนะ สิบสอง
ใช่ครับผม
อีพี
ดีมาก
ก็จริงๆขอบคุณทุก
เป็นไงบ้างครับ
feedback จากเอ่อแฟนคลับทุกๆคนนะครับ พวกเราก็
ใช่ครับผม
เอ่อเกินคาดเนอะกับสิ่งที่เราทำมา
ใช่เกินคาด
ดีใจครับที่ทุกคนชอบแล้วก็คอย support พวกเราจากที่แบบพวกเราหน้าใหม่กันหมดก็ก็ดีใจมากๆครับที่ได้การตอบรับที่ดีจากซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
ใช่ครับ ใช่ แล้วเราก็คอยรับฟังคอมเมนต์ของทุกๆคนแล้วก็คอยไปปรับแก้ในสิ่งที่หลายๆอย่างครับผมอ่าใช่
อืม อ่า ใช่แล้ว
มันมันโอเคหรือยังกับแบบว่าบทบาทในเรื่องของการแสดงในวงการบันเทิงของเราจากเรื่องนี้มัน
จริงๆ พวกเราก็ยังจริง
ครับ
ๆ ก็ถือว่าหน้าใหม่กันอยู่ก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับ
ใช่หมดใช่หน้าใหม่กันอยู่ใช่ครับผม
ถือว่าสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็ success สำหรับพวกเราทั้งคู่ แล้วก็นักแสดงทุกคนครับ
ก็ท้าทายดีนะ
ท้าทายฮะ
ก็เปิดโอกาสครับผมก็รอเปิดโอกาสกับเรื่องอื่นๆด้วยเหมือนกันครับ
อืม ครับ
ขึ้นเทรนด์ขึ้นอะไรอยู่ค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกัน
มีขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่แล้วครับใช่
ก็บ่อยนะก็บ่อยใช่ในทวิตบ่อยเลยเอ้ยเขาเรียกว่า
เออ
X อ่าใช่ใน
X อ่าใช่
X บ่อยครับใช่
เราได้เข้าไปเช็คคอมเมนต์อะไรแฟน
ฮะ เช็คทุกอาทิตย์ครับผม
เช็คครับผมเช็คครับ
บ้างครับ
ก็จริงๆก็ ไม่คิดว่าแฟนคลับที่ดูซีรีส์เราจะแบบ วิเคราะห์กันหนักขนาดนี้
ใช่
เพราะว่าทุกๆคนนี่แบบ
คือ
ฉลาด
เข้าไปอ่านบางทีตัวเราเองที่เป็นนักแสดงยังไม่ได้วิเคราะห์หนักขนาดนั้นกับตัวละครเราเลย
ใช่ คือคือเรื่องของเรามันมันมันต้องใช้ในการคิดหลายๆอย่างมากเลยครับคือเขาวิเคราะห์ออกมาคือเราอ่านไปแล้วมีความสุขไปอ่ะเพราะบางอย่างเราคิดไม่ถึงใช
อ่า อืม ใช่
่
แล้วก็จริงๆซีรีส์เรามันเปิดกว้างก็แหละให้อ่าทั้งคนดูแล้วก็พวกแฟนคลับได้ได้วิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์กับซีรีส์เรื่องเรา
คิดไปตามกับเรื่องที่มันดำเนินไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ
ฉากก็แบบว่าเนาะเป็นที่พูดถึงอยู่เยอะเหมือนกันแล้วก็แบบ เอ็น ซี แบบดูดื่มอะไรอย่างนี้
อยากจะบอกเลยทั้งฉากและทั้งแสงสีเสียงทุกอย่างมันโอเคมากเลยครับมัน perfect มากเลยครับผม
ใช่ฮะ ฮะ
ภาพสวยอะไรสวย
ภาพสวยสวยมาก
ภาพสวยรับรองว่าภาพสวยแน่นอนครับ
art มากเลยครับ
ผมว่า
ดีนะรอด
เอ็นซีเลิศครับ ดูดดื่มแล้วหวานมากอ่า
เออ
อ่ะแล้วมีแว่วๆว่ามันจะแบบว่าพอกระแสดีมันจะมีแบบ อี พี สองหรือว่า อี พี พิเศษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
อันนี้ คือส่วนตัวก็อยากจะลองถามผู้จัดดูเนาะว่ามันมีอะไรพิเศษพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆ อยากลองถามทั้งผู้จัดแล้วก็ แฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศครับว่าแบบว่าอยากให้เรามีโปรเจกต์พิเศษไหมหรือว่า
ใช
อยากให้มี
่
fan meet หรืออะไรแบบพิเศษพิเศษสำหรับแฟนคลับที่คอย support พวกเราไหมอันเนี้ยอยากให้ ทางผู้จัดและแฟนคลับช่วยกัน
จริงๆเราพร้อมพร้อมเสมอใช่เราพร้อมเสมอครับ
เราพร้อมอยู่แล้ว เราพร้อม ใช่ครับ
แล้วนอกจากนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษที่จะจัดสำหรับ
จริงๆเราก็มีคุยกันไว้นะแต่ว่า
ก็มี ใช่ ใช่ครับผม ตอนนี้ก็ยังมีมีรายการมีอีเวนต์อยู่ครับผมแต่เราก็คุยกันหลังไมค์ว่าอยากจะทำคลิปด้วยกันอะไรแบบเนี้ยครับ
อาจจะมี YouTube อะไรอย่างเงี้ยออกมาให้แบบแฟนคลับได้ดูกันครับ
ใช่ครับผม
หรือจะเป็น fan meet ก็ไม่แน่
ไม่แน่
หรืออาจจะเป็น fan meet เล็กๆ แต่แบบระยะยาวๆเออ exclusive
Exclusive แบบ Exclusive หลายๆรอบ
หลายๆ รอบอะไรอย่างนี้ก็มีครับ
ใช่
เอาฝากหน่อยติดตามแบบผลงานของเราแต่เดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตให้ได้เห็นกันบ้างครับฝาก
ก็ผมก็อยากจะขอฝากซีรีส์ Seven Days Before Valentine ด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ครบรสเลยครับ ไม่ว่าจะดราม่าแฟนตาซีแปลกใหม่ คือมันมีครบหมดเลยครับ
ครับผมก็ ยังไงก็ขอฝากทั้งตัวผมเองแล้วก็สมเจด้วยนะครับ กับซีรีส์ Seven Days Before Valentine ครับ สามารถดูย้อนหลังได้ทาง วี ที วี นะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ผมครับ
โอเค ขอบคุณเกียรติครับ
นี้ครับ เออ แนบหน้าแนบแก้มกัน แดนถ่ายให้แม่ด้วย หวานหวานด้วย เออ
เราเห็นหน้าไฮโซ
เอาใหม่เปลี่ยนท่าได้ลูก
อ่ะ ต้องนี่หน่อยครับแป๊บนึง
เรียบร้อยนะครับ โอเค เวลานี้รถติดนะครับ ฮะฮะ เวลานี้รถติดนะครับ ก็ ซีพีแรมก่อนได้นะครับ ได้ได้ภาพมาหรือยังครับที่บิน ได้ครับอ๋อขอหน่อยได้ไหมครับ
อ่านี่ไปด้วย อ้าว อ้าว อ้าวเอาไหม เอาไหม เอาอีกกี่ดอก ขอดอกเดียวใหญ่ กดดันไปหน่อย
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวผมให้ต่อ ถ้าที่ครั้งที่แล้ว ครั้งที่เราไม่ได้ไปนั่งดื่มด้วยดีๆ มา ฝากเราเป็นไทยด้วยนะครับ
ตัวนี้เลยนะ อย่าลืมนะครับวันนี้ฮะทุกท่านครับหลังจาก ไปอยากให้ทุกท่านนะครับช่วยแสดงความด้วยนะครับกับ DEP for Love นั่นเองครับให้ทุกวันเป็นวัน